สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลพาทุกคนทำโรลช็อกโกแลตฉบับคีโตนะคะ ก่อนไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของเรานะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้ไข่แดงนะคะ ทั้งหมดหกใบนะคะ ใส่อีริทริทอลนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงโกโก้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็จะตีผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ เราจะมาทำเมอแรงกันต่อค่ะ โดยใช้ไข่ขาวทั้งหมดหกใบนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ตีได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะเติมอีริทไปด้วยนะคะ ใช้เป็นอีริทป่นค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ ตีสปีดเร็วเลยค่ะ ให้ไข่ขาวตั้งยอดได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดเครื่องได้เลยนะคะ เราจะนำไข่ขาวที่เราตีนะคะมาผสมกับตัวช็อกโกแลตที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นำไข่ขาวนะคะแบ่งใส่ลงไปในชามช็อกโกแลตค่ะ แบ่งใส่ สองถึงสาม ครั้งนะคะ แล้วก็ใช้พายค่อยๆคนส่วนผสมอย่างเบามือนะคะ คนไปในทางเดียวกันนะคะ จะช่วยลดฟองอากาศได้ค่ะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ก็เติมส่วนที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งขนมปังของเรามาเทใส่ถาดนะคะ เปิ้ลใช้ถาด สิบสองคูณสิบสอง ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วถาดเลยนะคะ อย่าลืมรองก้นถาดด้วยกระดาษไขนะคะทุกคนเมื่อเกลี่ยเสร็จแล้วเราจะนำไปอบนะคะ อบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สามสิบ นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วเราก็นำมาพักให้เย็นนะคะ เราจะลอกนะคะกระดาษไขที่อยู่ในด้านล่างของแป้งออกนะคะ แล้วก็จะกลับฝั่งแป้งนะคะ โดยใช้กระดาษไขช่วยรองนะคะ กลับฝั่งแล้วก็ลอกกระดาษไขออกได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่อยู่ด้านนอกโรลนะคะ เราก็จะกลับฝั่งขนมปังอีกรอบนะคะ เพื่อที่จะทาครีมลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราไปตีครีมกันต่อดีกว่านะคะ ใช้วิปปิ้งครีมนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง กล่องนะคะ วิปครีมก็แช่เย็นจัดเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ตีง่ายๆค่ะ เติมความหวานด้วย อิริทิทอลนะคะ ให้กับตัวครีมค่ะ เวลาทานจะได้ฟินๆนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ก็ตีครีมได้เลยค่ะเมื่อตีได้เป็นเนื้อครีมตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำเนื้อครีมมาปาดลงบนเค้กได้เลยค่ะ เราจะนำเนื้อครีมมาปาดลงบนขนมปังเลยนะคะ ปาดให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ม้วนโรลได้เลยนะคะ เอาตะแกรงด้านล่างออกก็จะช่วยให้ม้วนง่ายขึ้นค่ะ ค่อยๆม้วนไปนะคะ ไม่ต้องกดแรงมากนะคะ พอม้วนเสร็จได้เป็นกลมๆแบบนี้แล้วเราก็จะดึงกระดาษนะคะ ให้โรแน่นขึ้นค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัด เมื่อเราคิดว่าแน่นพอแล้วเราก็นำไปแช่เย็นไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ครีมเซ็ตตัวค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แกะออกจากกระดาษไขได้เลยค่ะ ก็จะแข็งตัวแล้วนะคะ หน้าตาออกมาน่ารับประทานเลยค่ะ เราก็จะมาตัดกันนะคะ ก็ตัดหัวตัดท้ายทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เอาไว้ขายค่ะ แต่เราก็ทานได้เลยนะคะ ตัดแบ่งเป็นชิ้นตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ที่เหลือก็สามารถเก็บใส่กระปุกไว้ทานได้นะคะ ถึงเวลาทานแล้วนะคะ ก็เนื้อแป้งมีความนุ่มมากเลยค่ะ วิปครีมก็หวานอร่อย ง่ายๆเลยค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เปิ้ลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ